สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอรัมนิสสปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับซึ่งส่งท้ายโปรแกรมทีมชาติเดือนนี้มีความน่าสนใจเยอะมากนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปวันนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกและฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างโคโซโวเปิดบ้านพบกับเบลารุสคู่นี้ไม่มีความหมายนะครับเนื่องจากทั้งสองทีมตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่โคโซโวแสดงให้เห็นนะครับว่าพวกเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับและวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเชื่อว่าการจัดทัพเนี่ยความมุ่งมั่นจะเน้นพอสมควรเพื่อแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์นะครับแม้แนวรุกจะไม่มีเวดัตมูริกี้ที่บาดเจ็บนะครับแต่ที่เหลืออย่างฟอรองมุสริจาเบอร์นาร์ดเมริชาและมิรอตราชิชาต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางเบลารุสนะครับซึ่งมาตรฐานทีมเนี่ยตกลงไปเยอะมากนะครับหลังจากที่ภายในประเทศเนี่ยมีปัญหาไปพัวพันกับสงครามนะครับส่งผลต่อวงการฟุตบอลนะครับนะครับแล้วก็ยามออกนอกรังเนี่ยดูแล้วก็เชื่อใจยากโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนะครับจำเป็นต้องเอาชนะนะครับซื้อใจโคโซโวครับเชื่อว่าเน้นมากกว่าเล่นต่อหน้ากองเชียร์อาวุธหนักครบมือสุดท้ายมีโอกาสต่อยอดความใจด้วยการเอาชนะได้เชียร์โคโซโวนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเปรูเปิดบ้านพบกับเวเนซุเอลาปัจจุบันเปรูฟอร์มการเล่นมาตรฐานตกลงไปเยอะมากนะครับนักเตะในทีมเนี่ยเต็มไปด้วยแข้งฟอร์มตกกับสภาพร่างกายโรยรานะครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยหมดสิทธิ์ใช้งานรูอิสอัดวินกูล่าและคริสเตียนกูเอวาตัวนี้ครับทำให้เกมรุกเนี่ยไร้ทีเด็ดไปคู่นะครับวันนี้ครับรับมือกับทางเวเนซุเอลานะครับซึ่งเห็นชัดนะครับว่าภายใต้การคุมทีมของกุนซือดังอาร์เจนไตน์เฟรโดบาติสตาพวกเขากลายเป็นทีมที่ผลงานแท็กติกการเล่นลงตัวมากขึ้นเกมรับมีความเหนียวแน่นเสียประตูยากนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยยังมีทีเด็ดจากดาวินมาชีสซอโลมอนลอนดอนและโจเซฟเบเดสคอยเข้าทำนะครับโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าถิ่นนะครับเป็นต่อที่เซียวเลยนะครับผมแนะเชียร์สองหน้าของทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่าทัพนางงามชั่วโมงนี้ยื้อยันอยู่นะครับอย่างน้อยครับจะมีหนึ่งแต้มหรือกระทั่งบุกมาเอาสามแต้มได้เชียร์เวเนซุเอลานะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคือวันอังคารนะครับเชียร์โคโซโวและเชียร์เวเนซุเอลาขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ